หากใครติดตามนะครับ มันจะมีเรื่องของข่าวหนึ่งเป็นข่าวไลน์หลุดในกลุ่มตำรวจ คือสืบเนื่องมาจากผู้กำกับของสน.ภาษีเจริญเนี่ย เขาไปร้องเรียนในกลุ่มไลน์ บอกเนี่ย โดนบีบบังคับให้เอาตู้ม้ามากระจายในพื้นที่ แล้วก็ต้องไปนั่งเฝ้าพระ บีบบังคับให้ไปเอาไปให้ไปซื้อโดรน โดรนก็เป็นบริษัทของผู้ใหญ่ ต้องไปนั่งเฝ้าที่วัดอึดอัดมาก คนเขาเห็นอุ๊ยตายห่าแล้ว คุณน้าส่งผิดไลน์ป่ะครับพี่ อ๋อไม่ผิด แล้วส่งบัตรตำรวจไป วงแตกเลยคราวนี้ ตำรวจเขาบอกเขาเมา แล้วก็ไม่คิดว่าใครจะแคปออกมา แต่เราอยากจะชวนให้ทุกคนคิดนิดหนึ่งกับข่าวนี้ว่า คุณเชื่อไหม ว่า มันไม่มีตู้ม้า คือถามเรื่องโดรนเนี่ยไม่ต้องแหละ เพราะเขาไปถามกันมาแล้ว ก็คือเป็นเรื่องจริงที่ตำรวจขอความอนุเคราะห์จากวัด ขอโดรน แต่วัดเนี่ยเขาก็บริจาคโด่งเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขามีมูลนิธิไง แต่ขอโดรนเนี่ยเพื่อความปลอดภัยอะไรต่างๆ อันนี้เรื่องจริงนะ เธอเชื่อผู้กำกับไหม ว่าผู้กำกับเนี่ยแกอึดอัดเรื่องจริง คือคนเป็นถึงระดับผู้กำกับอะคงไม่พูดไปเรื่อย นึกออกไหม ไม่พูดไปเรื่อยหรอก และตอนนี้ก็สั่งการมากมาย แต่เชื่อสิว่า ก็อีหลอบเดิมตั้งคณะกรรมการสุดท้ายก็ไม่เจออะไร แต่จะถามว่าคุณเชื่อไหมว่าเขตภาษีเจริญเนี่ย มีตู้ม้า โหวตหน่อยสิ